ที่โครเอเชียเจอกับ สอง วิกฤตใหญ่นะคะ ทั้งแผ่นดินไหวที่รุนแรงที่สุดในรอบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ปีที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ รวมถึงการระบาดของโควิด สิบเก้า ด้านผู้นำโครเอเชียยืนยันค่ะว่ารัฐบาลจะเร่งจัดการอย่างเต็มที่ นายกรัฐมนตรีอันเดร
Gradski potres je bio
เพลนโควิช ของโครเอเชีย แถลงกรณีเกิดเหตุแผ่นดินไหวขนาด ห้าจุดสาม ใกล้กับกรุงซาเกร็บของโครเอเชีย ว่าขณะนี้ประเทศชาติกำลังเผชิญกับ สอง วิกฤตครั้งใหญ่พร้อมกัน ทั้งเหตุแผ่นดินไหวขนาดรุนแรงที่สุดในรอบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ปีที่เกิดขึ้นในเมืองหลวงเมื่อวานนี้ และการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยขอให้ประชาชนรักษาระยะห่าง และตระหนักในข้อบังคับ และความรับผิดชอบ ในขณะที่เกิดสถานการณ์เช่นนี้ด้วย นายเพลนโควิชยังกล่าวว่าได้ สั่งให้กองทัพเข้ามาช่วย
Centralizirat ćemo sve aktivnosti, dakle Stožer civilne zaštite, ali i sama Vlada.
เก็บกวาดซากความ เสียหายจากเหตุแผ่นดิน ไหวในครั้งนี้ ซึ่งแรงสั่นสะเทือนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ สิบหก คน อาคารบ้านเรือนกว่า เจ็ดสิบ หลัง และรถยนต์อีกหลายสิบคันได้รับความเสียหายค่ะ ขณะเดียวกันนะคะ รัฐบาลยังจัดหาที่พักให้กับผู้ประสบภัยจากเหตุแผ่นดินไหว โดยเปิดหอพักนักศึกษาในกรุงซาเกร็บที่ สามารถรองรับผู้ประสบภัยได้
Novije, prema informacijama struke,
หนึ่งพันแปดร้อยคน
izgledno su sigurne, dakle to sve što
และกำลังเร่ง ประเมินความเสียหายที่เกิดขึ้น รวมทั้งเตรียมร้องขอความช่วยเหลือจากคณะกรรมาธิการสหภาพยุโรปด้วย ทั้งนี้สื่อท้องถิ่นโครเอเชียรายงานว่าประชาชนจำนวนมากที่แตกตื่นจากเหตุแผ่นดินไหว พากันเดินทางออกจากกรุงซาเกร็บ ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องตั้งจุดตรวจตามทางหลวง เพื่อตรวจสอบว่าประชาชนเหล่านี้ละเมิดคำสั่งกักตัวของทางการหรือไม่ โดยขณะนี้นะคะที่โครเอเชียมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้ว สองร้อยห้าสิบสี่ คน เสียชีวิต หนึ่ง คนค่ะ